สวัสดีครับ มาอยู่กับน้องกล้วยหอมแล้วครับผมตอนเย็นนี้ นะ หลังจากเมื่อเช้าเราส่งพี่ใบเตยกลับบ้านแล้ว เหลือแต่น้องกล้วยหอมครับผม จะกลับบ้านบ่ <laughs> ไม่กลับนะครับเราไม่กลับ เราจะสู้ด้วยกันอยู่ที่นี่แหละครับ เจ้าหมูน้อย สาวน้อยผมแดงครับผม เอ๊ะไปเล่นอะไรมาดูครับ ดูครับ เล่นดินมาครับผม ไปเล่นดินมาครับ เริ่มอ้วนแล้วครับเริ่มอ้วนแล้ว เราจะอยู่นี่กันนะครับผม ดูเหยียบขาเหยียบขานะ เออ เออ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  วุนันขาดจ้อย ดูหลังเริ่มบูกี่ชั้นครับผมนี่ หมูสามชั้นนะครับ บรรยากาศตอนเย็นเนาะครับผมควานเลิกงานมาไวอยู่ครับผมวันนี้ พี่ใบเตยคงจะถึงบ้านแล้วมั้งครับผมยังไม่ได้โทรไปถามคุณตาเลย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 11 ชั่วโมงเนาะครับถ้าเป็นรถใหญ่รถ10 ล้อ 11 ชั่วโมงนะครับขึ้นไปแต่เช้าถึงแล้วครับ เรายังอยู่นี่ต่อครับผมอยู่นี่ อุดมสมบูรณ์ครับไม่ไปไหน ไปซนมาครับผมไปซนมา มีแต่ขี้ดินเลย หาอะไรหาอะไร นะครับได้ของเล่นนะครับนะ ใช้ยางรถนะครับทนทาน ดูครับดูครับ เป็นตุ๊กตาแตกหมดครับผมลูกบอลก็แตกหมดเนาะ ได้ยางรถนะครับมาให้ครับเล่น นี่นี่นี่ครับ มีวิธีการเล่นครับ ไปทางไหนไปทางไหน โอ้ตื่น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  กลัวครับผมกลัวกลัวกลัว ครับ4 เดือนแล้วครับผม เด็กน้อย4 เดือนครับผม เดี๋ยวรออีกเดือนหนึ่งจะทำการฉีดยาบำรุงให้คุณแม่เขาเนาะครับ5 เดือนเราจะฉีดครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้วันที่2เนาะครับผม เด็กน้อย4 เดือนครับ เริ่มอ้วนเป็นหมูตอน เจ้าหมูตอนนะครับ วนครับวนให้พ่อควานเข้าไปเล่นนะครับ นั่นเล่นกับนั่นอะไรยางรถนะ ช่วงนี้กำลังหัดกินครับผม ไม่ค่อยห่วงเล่นเนาะ อู้ เฮ็ดยังเฮ็ดยังดู เอาวะของเล่นนี่อย่าลืมเอาไปวะ เด็กน้อย4 เดือนครับผม <laughs> ไปแล้วครับ เจ้ากล้วยหอมครับผม เดี๋ยววันที่4จะมีพี่ช้างก็กลับบ้านอีก1 เชือกนะครับผม อยู่ที่ปางนี้เนาะครับ โอ้ดูเตะเตะเตะเอ้าเอ้าเอ้านู่นครับนี่เพื่อนเล่นครับ เอ้า เอ้าดูนี่ ทนทานครับผมทนทาน ทนทานครับ เล่นยังไงก็ไม่มีขาด ดูครับดูครับ น้องชอบนอนเหยียบนะครับเวลามีลูกบอลมีตุ๊กตาบางอย่างแตกหมดครับผม ต้องเล่นยางรถอย่างนี้แหละครับ ครับ นี่เทคนิคการเล่นครับ เทคนิคการเล่น <laughs> อยากออกกล้องครับ ดูดูครับ ดูขาหลัง ขาหลัง เอา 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 ครับ เอ้า หลุดแล้ว หลุดแล้ว ร่าเริงสดใสครับผมวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อควาญจะเข้าไปเล่นกับน้องนะครับ ไปดูน้องจะเป็นยังไงนะ คนละบอก เป็นยังไง เป็นยังไง
ชนครับ ชน
นี่ขาหลัง ขาหลัง โอ้ เหยียบขา เหยียบขา
<laughs> อุ้ย หนักจังเลย <laughs>
ขาหลัง
โอ้
ขาไหน ขาไหน
น้ำหอมครับ น้ำหอม
กล้วยหอมครับ
<laughs> วัดพลังกันสิ ใครจะแรงเยอะกว่ากัน เริ่มฮึดฮัดแล้วครับ
แต่เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วจ้า นี่ จับมา มาดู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  ไม่ขาละ
<laughs> เตะครับ
ไม่ยอมครับ ไม่ยอม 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 ไม่ยอมมา
<laughs> อะไรมาเกาะหลัง
ครับผม นี่เด็กน้อย 4 เดือนครับ แข็งแรงมากเลยครับผม
หนีบ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวพ่อควาญจะหาคนผู้ช่วยมาช่วยถ่ายเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ เอ๊ะ ขโมยไปละ